สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาพบกับน้องดีมแล้วนะคะ วันนี้นะคะน้องดีมนะคะก็จะมารีวิวบ้านบาร์บี้นะคะ ไปดูกันเลยค่ะ อันนี้นะคะก็จะเป็นบ้านของแม่บ้านซูรีนะคะ นี่ค่ะ อันนี้นะคะก็จะเป็นเตาแก๊สค่ะ อันนี้นะคะก็จะเป็นจานนะคะใส่สตรอเบอรี่ค่ะ อันนี้นะคะก็จะเป็นที่นอนของซูรีค่ะ อันนี้ก็จะเป็นปลาหมึกนะคะ หมอนมันไม่มีค่ะ อันนี้นะคะก็จะเป็นนาฬิกาปลุกค่ะ นี่ก็จะเป็นโต๊ะค่ะ อันนี้ก็จะเป็นสมุดการบ้านของหลานค่ะ อันนี้ก็จะเป็นห้องเก็บของนะคะข้างๆ อันนี้ก็จะเป็นสมุดที่ไม่ได้ใช้นะคะ อันนี้ก็จะเป็น เอ่อเป็นถุงเท้านะคะ เพราะว่าหลานของซูรีนะคะ ใส่ถุงเท้าเบอร์ใหญ่เกินไป <laughs> อันนี้นะคะก็จะเป็นโทรทัศน์ เอ้ยโทรศัพท์ค่ะ อันนี้นะคะก็จะเป็นโต๊ะค่ะ เราไปดูบ้านต่อไปกันค่ะ อันนี้นะคะก็จะเป็นบ้านของเด็กๆค่ะ เป็นแฝดนะคะ คนนี้ชื่อซูกี้ คนนี้ชื่อชาบู อันนี้ก็จะเป็นโซฟาค่ะ อันนี้ก็จะเป็นเต่าของ ซุกี้กับชาบูด้วยล่ะค่ะ นี่นะคะ ชื่อว่าบูงากับสารพีค่ะ ชื่อเหมือนอะไรก็ไม่รู้ อันนี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นอาหารเต่าค่ะ อันนี้นะคะก็จะแคบหน่อย อันนี้นะคะก็จะเป็นโซฟาค่ะทำเองจากกล่องนมค่ะ อันนี้นะคะก็จะเป็นแมปบุ๊กค่ะ หรือโน้ตบุ๊ก ก็อันนี้ก็จะเป็นหมอนค่ะ อันนี้นะคะก็จะเป็นตู้เย็นค่ะ ข้างในก็ไม่มีอะไรเลยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นเก้าอี้ค่ะ เราไปดูบ้านต่อไปกันเลยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นบ้านของบาร์บี้แล้วนะคะ อันนี้นะคะชื่อว่าโรเซ่ค่ะ เป็นแม่บ้านนะคะ ชุดมันหาย อันนี้ก็จะเป็นห้องครัวนะคะ อันนี้นะคะก็จะเป็นฝาค่ะ เป็นฝาหม้อค่ะ อันนี้ก็จะเป็นหม้อสองใบค่ะ อันนี้นะคะก็จะเป็นสตรอเบอรี่ค่ะล้างอยู่นะคะ ในนี้นะคะก็จะอบเป็นไก่ค่ะ <laughs> ก็จะอบเป็นน่องไก่นะคะ ในตู้นี้นะคะก็จะมีขนมปังค่ะ เป็นลูกอมช็อกโกแลต แล้วก็นูเทลล่าค่ะ นี่ก็จะเป็นเตาแก๊สนะคะ อันนี้ก็จะเป็นที่เลี้ยงกระต่ายของบาร์บี้นะคะ ขออภัยค่ะ ในนี้นะคะก็จะมีเป็นถาดค่ะ เป็นช้อน เป็นส้อมตะเกียบอันเล็กค่ะ นึงนะคะ ในนี้นะคะก็จะเป็นพิซซ่าค่ะ ในตู้นี้นะคะก็จะเป็น เป็นหม้อค่ะ เป็นจาน เป็นไอ้นี่ด้วย เป็นกระทะค่ะ ในนี้นะคะก็จะมี มีจาน มีเกมันเป็นดอกไม้ค่ะ เอาให้กลิ่นหอมนะคะ ก็จะมีกระติกน้ำค่ะ เก็บยากค่ะ มันชอบตกค่ะ อึ๊บ ตู้เย็นนะคะก็จะมีเป็นถั่วค่ะ เป็นถั่วลันเตากับป๊อกกี้ค่ะ ถั่วลันเตาเอาออกยากนะคะ ขอไม่เอาออกแล้วกัน อันนี้นะคะก็จะเป็นตู้เย็นอันเล็กค่ะ ก็จะมีสับปะรดแล้วก็ผลไม้ค่ะ อันนี้นะคะก็จะเป็นแก้วค่ะ ใบใหญ่ค่ะ อันนี้นะคะก็จะเป็นโต๊ะเล็กค่ะ ก็จะมีเป็นเก้าอี้รูปไอติม แล้วก็หัวหอมค่ะ นี่ค่ะเก้าอี้ อันนี้นะคะก็จะเป็นเก้าอี้สองตัวนะคะ อันนี้นะคะก็จะเป็นเตาแก๊สค่ะ นี่ค่ะ หมุนได้เหมือนกันค่ะ แต่ยาก ในกล่องนี้นะคะ ก็จะมีอาหารบาร์บี้ค่ะ แบบอบนะคะ แบบทอดด้วย ก็จะมีเฟรนช์ฟราย ไข่ดาว แฮมเบอร์เกอร์ ฮอทดอก ขนมปัง องุ่น อะไรพวกนี้ค่ะ ส่วนอันนี้นะคะก็จะมีเป็นลูกชิ้น อันนี้เป็นจาน เป็นฮอทดอก เป็นเฟรนช์ฟราย อันนี้เป็นผลไม้ทั้งหมดค่ะ อันนี้นะคะก็จะมีเป็นช้อนส้อมแล้วก็มีดค่ะ อันนี้นะคะไม่เกี่ยวค่ะ เป็น เอออันนี้ค่ะเกี่ยว อันนี้นะคะก็จะเป็น เออมันเหมือนแบบ อันนี้ก็จะเป็นหมอน อันนี้ก็จะเป็นผ้าที่มันเหลือเพราะว่ามันเก่านะคะกัน อันนี้นะคะก็จะเป็นห้องนอนของบาร์บี้นะคะ ชื่อว่ารัสเซียค่ะ นี่ค่ะ อันนี้นะคะก็จะเป็นกระต่ายของรัสเซียนะคะ ชื่อว่าเซค่ะ อันนี้ก็จะเป็นนาฬิกา อันนี้เป็นหมอน อันนี้เป็น เอ่ม เตียงค่ะ อันนี้ก็จะเป็นพรมเช็ดเท้าค่ะ ข้างๆนะคะก็จะมีเป็น เอ่มพรมเช็ดเท้าค่ะ อันนี้ก็จะเป็นรองเท้าที่ปั้นเองค่ะ ข้างในนะคะก็จะมีรองเท้าที่ปั้นเองสามคู่ค่ะ ก็เก็บไว้ก่อนนะคะ ขออนุญาต นี่ยังไม่หมดเลย
อ่ะ โอเคไป
อันนี้นะคะจะเป็นรองเท้าแล้วก็ตุ๊กตาค่ะ อันนี้ค่ะก็จะเป็นไฟค่ะ
พี่ติดแล้ว
ไม่ติดแล้วค่ะ
ไปไปไป
ทานหมด อันนี้นะคะก็จะเป็นถุงเก็บทิชชู่บาร์บี้ค่ะเขาไม่ออกมานะคะ ห้องต่อไปนะคะก็จะเป็นห้องแต่งตัวค่ะ อันนี้นะคะก็จะเป็นพี่สาวบาร์บี้นะคะ ชื่อว่าอลิซาเบธค่ะอุ้ยโนโมกนี่ค่ะ อันนี้นะคะก็จะเป็นเก้าอี้ข้างในก็จะเก็บตังค์บาร์บี้ค่ะ อันนี้นะคะก็จะเป็นกิฟต์เป็นไดร์เป่าผม เป็นหวี มงกุฎต่างหู เอิ่มกระจกสร้อยคอ น้ำหอม หวีค่ะ นี่กล่องนะคะก็จะมีเป็น ชุดค่ะ ก็จะมีสองชุดนะคะ แล้วก็เป็นกระเป๋า เป็นชุดของน้องบาร์บี้นะคะ ชื่อว่าแบร์กับบีค่ะ ไม่ใช่สองตัวเมื่อกี้นะคะ ขออนุญาตเก็บนะ ยาก ยากนี่นี่นี่ ดีเกิน อันนี้นะคะก็จะเป็นโซฟา อันนี้ก็จะเป็นห้องทีวีนะคะ ก็จะมีรีโมทนะคะ แล้วก็เป็นทีวี แล้วก็กล่องจานดาวเทียมค่ะ นี่ก็จะเป็นไม้กวาดค่ะ เอ้ย เป็นไม้ถูพื้นค่ะ เอาไว้เราไปดูห้องต่อไปกันเลยค่ะ ห้องนี้นะคะก็คล้ายๆห้องอาหารนะคะ อันนี้ก็จะเป็นกล่องผลไม้ค่ะ ก็จะรกหน่อย อันนี้ก็จะเป็นโต๊ะค่ะ เป็นทำจากกล่องกระดาษเหมือนกัน อันนี้ก็จะเป็นถังขยะ อันนี้ก็จะเป็นเก้าอี้ เป็นเก้าอี้ แล้วก็เป็นโต๊ะค่ะ เปิดแป้งค่ะ อันนี้นะคะก็จะมีร้านไอติมค่ะ เป็นห้องเก็บของนะคะ แล้วก็มี Pop It ค่ะ อันนึงนะคะจะขออนุญาตเก็บ นี่ค่ะ Pop It แล้วก็มีเป็นไม้เสียบลูกชิ้น แล้วก็หมอนนะคะ เก็บนะคะ แล้วไปดูห้องต่อไปกันเลยค่ะ ห้องนี้นะคะก็จะเป็นห้องแต่งตัวของบาร์บี้นะคะ เป็นห้องเก็บเครื่องประดับต่างๆนะคะ อันนี้ก็จะเป็นโทรศัพท์บ้านค่ะ อันนี้ก็จะเละๆหน่อยนะคะ เป็นกระเป๋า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  แล้วก็กระเป๋ากล้อง แล้วก็กล้องค่ะ เอานี้ก่อนนะคะ เอ้ยในนี้นะคะก็จะมีกิฟต์ มีโลม้วนผม มีดอกไม้ มีสร้อย แล้วก็มีหนังยางค่ะ อันนี้นะคะก็จะมีของที่เราไม่ใช้แล้วนะคะ ก็จะมีแหวน มีเอิ่มเป็นไอ้นี่ค่ะ เขาเรียกว่ากระเป๋าเดินทางนะคะ เปิดได้ค่ะ มีหวี มีลิปสติก มีแป้ง มีอันนี้นะคะก็คือของที่มันหมดแล้วนะคะ อันนี้นะคะก็จะเป็นกล่องเก็บรองเท้าค่ะเยอะมาก
เปิดดูดิเปิดดูเปิดดู
อันนี้ภูมิใจมาก
เปิดดูเปิดดู
อันนี้มีคู่แท้ด้วยนะคะ แต่ไม่รู้ว่าแท้จริงหรือเปล่า ก็จะมีเป็นรองเท้าสองคู่นี้ค่ะ มากับรัสเซียนะคะ
โอเค
มากับรัสเซียหมดเลยค่ะ ก็ซื้อเป็นแพ็คนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเหมือนกันค่ะแต่คนละสี
โอเคสวย
อันนี้นะคะน่าจะเป็นของแท้ค่ะ จะเป็นรองเท้าส้นสูงสีเขียวเรืองแสงได้นะคะ
ๆโอเค
อันนี้นะคะก็จะเป็นรองเท้าแบบนี้ค่ะ เหมือนเป็นรองเท้าแก้วค่ะ แต่ว่ารัสเซียใส่ไม่ได้เราเลย ให้พี่ของรัสเซียใส่นะคะ ชื่อว่าอะไรเนี่ยจำไม่ได้แล้ว อันนี้นะคะก็จะเป็นรองเท้าค่ะ
โอเค
แล้วก็จะมีรองเท้าวันนี้ด้วยนะคะ เป็นของน่าจะแท้ค่ะ อันนี้ก็แท้นะคะ
โอเค
นี่นะคะก็มีแค่นี้นะคะ แท้ประมาณสามคู่ค่ะ
อือฮึโอเค
เก็บไปค่ะ สำหรับวันนี้นะคะน้องดีมนะคะ ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย แล้วถ้าอยากให้น้องดีมนะคะรีวิวอีกนะคะ เดี๋ยวน้องดีมมาแน่นอนค่ะ แต่ว่ามันจะไม่ใช่แบบนี้นะคะ จะมีของปรับปรุงจะมีห้องอาจจะมีห้องน้ำมาเพิ่ม แล้วก็บาร์บี้มาเพิ่มหนึ่งตัวค่ะสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์นะคะ บ๊ายบาย